โคตรกองหลังกำแพงหินของหงแดง ฟานไดกลับมาเทพอีกแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มีกับช่องคันปากฟุตบอลนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของเวอร์จิลฟานไดนะครับ โอ้โหเชื่อเอ้ย ตอนนี้ฟานไดโคตรเทพโคตรโหดนะครับทุกคนครับ ก่อนที่ไปรับชมรับฟังนะครับ ฝากทุกคนกดติดตามช่องคันปากฟุตบอลช่องเล็กๆ น้อยๆ ของผมใน YouTube คนนี้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ โอเค ฟานไดไอ้เหี้ยถือว่าปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันนะครับ ว่านัดที่แล้วเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย หรือว่านัดหลังๆเนี่ย เกือบทุกๆนัดนะครับ ฟานไดแม่งเล่นโคตรโหด ฟอร์มเหมือนตอนลิเวอร์พูลได้แชมป์ยูฟ่า ฟอร์มเหมือนตอนลิเวอร์พูล top ๆอยู่นะครับ นี่คือฟานไดตอนที่กลับมาแล้วจากอาการบาดเจ็บหลังจากที่มีช่วงหนึ่งนะที่ฟอร์มตกและหายไปนานอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับฟอร์มที่ยังเรียกกลับคืนไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้ฟานไดแม่งกลับมาแล้วนะครับกับฟอร์มที่โคตรโดดเด่นนะหนึ่งคืออะไรหนึ่งคือทุกคนรู้ดีว่าฟานไดแม่งมีความตัวสูง ซึ่งมันทำให้ได้เปรียบเรื่องอะไรรู้ไหม ได้เปรียบเรื่องฟานไดเนี่ยลูกโหม่งเนี่ยเขานะจะเป็นคนที่เก็บกินได้เกือบหมด กองหน้าเนี่ยชนะ การดวลของฟานไดในลูกกลางอากาศได้ยากนะครับ โอ้โห อันนี้ แฟนๆหงแดงหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ คือผมเป็นแฟนเชลซีเนี่ยผมยังรู้นะครับว่าฟานไดเล่นลูกกลางอากาศได้โคตรโหดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย กองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมีแต่ตัวแบบใหญ่ๆสูงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเอมเบโมวิสซ่า เจนเซ่นเป็นปีก โอ้โห มันสูงกันเกือบหมดอะแต่ว่าฟันไดมันก็มีความสูงเหมือนกัน และความสูงตรงนี้แหละ มันช่วยให้เจ้าตัวเล่นลูกกลางอากาศได้เกือบหมด ก็คือแบบสมมุตินะ ลูกมันโยนยาวจากปีกมาฟานไดเนี่ยจะเป็นคนเก็บกินได้ตลอดส่วนมาติฟเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบคอยลองจังหวะ2อะไรแบบนี้หรือเปล่า ส่วนตัวผมมองว่าฟานไดเนี่ยชนได้โหม่งได้และโหม่งทีไรนะทุกคนสังเกตได้ไหม จะชอบชนะทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นกองหน้าคนไหนอ่ะเอาเหอะฮาแลนด์น่ะตอนนี้นะ ว่าแบบ ฟอร์มฮาแลนด์แบบ top ๆตอนนี้นะ ผมมองว่าถ้าไปเจอกับฟานไดฟานไดอาจจะเก็บกินได้เหมือนกัน โอเค ผมรู้แหละคือผมไม่ได้อวยฟานไดนะเว้ยแต่ผมมองว่า คือฟอร์มณตอนนี้ของเจ้าตัว โอ้โหสถิติมันบ่งบอกหลายอย่างนะครับโอ้โหเดี๋ยวผมบอกทุกคนนะ แต่ว่าถ้าพูดถึงณจุดนี้ในการเล่นลูกโหม่งด้วยเจ้าตัวมีความสูงเนี่ย ผมมองว่าการชนะดวลกับกลางอากาศของฟานไดกับฮาแลนด์เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาเท่าไหร่โอเครู้แหละอาจจะไม่ใช่ฮาแลนด์คนเดียวเป็นกองหลังของทีมอื่นไม่ใช่เป็นกองหน้าของทีมอื่นฮาแลนด์แม่งอาจจะเก็บกินได้เกือบทุกคนประมาณนี้สำหรับลูกกินของฟานไดนะครับ ซึ่งนัดที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดอะเห็นได้ไหมว่าเอมเบโมเนี่ยลูกกลางอากาศเนี่ยทำอะไรฮาแลนด์ไม่ได้เลย สู้ฮาแลนด์ไม่ได้เลยนะครับ นี่คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมจะพูดของ การโหม่งของฮาแลนด์ลูกกลางอากาศของฮาแลนด์นะครับ ประมาณนี้นะ 2คืออะไร2คือฮาแลนด์อย่างที่ผมพูดไปแบบเปลือยๆนะครับฮาแลนด์เนี่ยมีความแข็งแกร่งแต่เวลาวิ่งไล่ เวลาวิ่งตามกองหน้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ย หรือเวลาวิ่งที่แบบบอลมันเลยหน้าเจ้าตัวไปแล้วเจ้าตัวต้องวิ่งแข่งเนี่ยฮาแลนด์แม่งไม่ได้เอ้ยไม่ใช่ฟานไดแม่งไม่ได้ช้าเว้ยคือแบบไอ้ความเร็วของ ฟานไดเนี่ยคือมันยังไม่ได้ตกไปจากปีก่อนประมาณนั้นถึงแม้ว่าอายุของเจ้าตัวตอนนี้เนี่ยจะปาไปแล้ว32ปีนะแต่ว่าฟานไดเนี่ย ลูกที่วิ่งไล่ตามฟุตบอลวิ่งไล่ปีกฝ่ายตรงข้ามเนี่ยคือยังไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเจ้าตัวสักเท่าไหร่และเจ้าตัวก็มีความแข็งแกร่งเห็นไหมบางลูกอ่ะเจนเซ่นแม่งล็อกหลบผ่าน ซีมิคาร์ดแต่ฮาแลนด์แม่งเก็บกินได้ และใช้ความแข็งแกร่งเบียดและเอาบอลไปครอบครองได้และส่งคืนอาริซอนเบเกอร์ส่งคืนมาตีฟส่งคืนเอนโด ส่งคืนทางด้านของโซบอสไล ไอฟานไดเนี่ยเป็นโคตรโหดจริงๆนะสำหรับการวิ่งไล่บอลและความเร็วเจ้าตัวก็ยังไม่ได้ ลดน้อยถอยลงนะครับโอ้โหไม่รู้ว่าเป็นไรนะก็คลิปนี้พูดแต่ชื่อของฮาแลนด์ติดปากซะมั้งผมเนี่ย3คืออะไร3คือฟานไดเนี่ยเหลี่ยมเกมรับโคตรปึก อันนี้คือเราก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าฟานไดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกสกัดไม่ว่าจะเป็นลูก เบียดเข้าปะทะไม่ว่าจะเป็นลูกโมงไม่ว่าจะเป็นการสกัดบอลออกจากเส้นกรอบเขตโทษไม่ว่าจะเป็นความนิ่งในการยืนตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นการยืนถูกที่ถูกเวลาเนี่ยเหลี่ยมเกมรับของฟานไดในการใช้มันสมองของเจ้าตัวเนี่ย คือแม่งสุดๆแล้วเว้ย แล้วสถิติมันบ่งบอกมาเหมือนกันนะครับว่าฟานไดเล่นเกมรับได้ขนาดไหนได้ดีขนาดไหนนะครับก็อันนี้คือสถิติในการเล่นในพรีเมียร์ลีกเท่านั้นนะครับไม่รวมบอลถ้วยนะ การ tackle ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเฉลี่ยต่อเกมนะครับทุกคน 1.3 interception ไป 1.4 ตัดฟาวคู่แข่งในการที่คู่แข่งจะลุ้นไปยิงประตูเนี่ยตัดไป 0.5 ต่อเกม การเคลียร์บอล 5.3 ต่อเกมนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์บอลออกจากเส้นไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์บอลที่ฝ่ายตรงข้ามยิงมาตรงกรอบแล้วแต่ฟานไดค์ทำให้ลูกฟุตบอลออกจากกรอบไปได้คือเปลี่ยนให้วิถีฟุตบอลเนี่ยไม่ตรงกรอบทำไป 5.3 การบล็อกลูกเตะมุมการบล็อกลูกตั้งเตะฟานไดค์ทำไป 1.3 เรตติ้งในเกมรับทั้งหมดโดยรวมของฟานไดค์ในพรีเมียร์ลีกนะในเกมที่นัดล่าสุดเลยนะครับ 7.35 โอ้โห คือผมบอกเลยไงคือผมไม่ได้พูดแบบปากเปล่าคือผมไม่ได้จะอวยฟานไดค์แบบอวยด้วยแบบไอ้เหี้ยมันสมองของผมเองคือผมไม่ได้อวยแบบ เป่าลมเป่าผ่านอะ คือฟานไดค์แม่งโหดจริงๆโดยสถิติที่ผมบอกมาเนี่ยคือมันเป็นสถิติจริงๆนะครับทุกคน แล้วคือแบบไอ้เหี้ย ที่ผมตกใจคืออะไรรู้ไหม เคลียร์บอลต่อเกมในลูกแบบสำคัญสำคัญอะฟานไดค์เฉลี่ยแล้ว 5.3 ไอ้เหี้ย กูถามจริง ฟอร์มมันจะ top ไปไหนนะครับแล้วสถิติบ่งบอกนะครับว่าตอนนี้ฟานไดนะครับเอาชนะการดวลมากที่สุดในลีก ไม่เคยทำพลาดจนเสียประตูไม่เคยเสียบอล ก็คือไม่เคยเสียการครอบครองบอลเลยนะแล้วก็ไม่เคยมีใครเลี้ยงผ่านได้ณตอนนี้นะครับนี่คือเวอร์จิลฟานไดใน เรื่องของเกมรับทั้งหมดนะครับ โอ้โหถือว่าระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกณตอนนี้นะครับกองหลังที่ชื่อว่าเวอร์จิลฟานได โดยทุกๆอย่างเจ้าตัวไม่ได้ฟลุกหรือเจ้าตัวไม่ได้เล่นกับลิเวอร์พูลเป็นทีมใหญ่เป็นทีมที่โหดที่ตบกับทีมเล็กแต่นัดที่สำคัญสำคัญเจอกับทีมใหญ่ด้วยกันเนี่ย ฟานไดแม่งก็ทำได้ดี คือฤดูกาลนี้ฟานไดแม่งพุ่งแบบพุ่งทะยานเหมือนกันนะครับสำหรับเกมรับแล้วก็การเล่นกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของเหลี่ยมเกมรับที่ผมอยากจะพูดถึงเวอร์จิลฟานไดนะครับ4คืออะไร4คือฟานไดตอนนี้กล้าเล่นบอลด้วยเท้า โยนยาวโคตรเทพมีมันสมองในการเปิดบอลโอ้โหถือว่าเรื่องการผ่านบอลเนี่ยคือเราก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันนะว่าฟานไดเนี่ย ไม่ค่อยจ่ายบอลพลาด ไม่ค่อยทำบอลเสีย การเปิดบอลโยนยาวให้เพื่อนโคตรดี การโยนเนี่ยการโยนไปปีกบ้างส่งให้โซบอสไลโยนให้โจต้าโยนให้ซาร่าโยนให้นูนเยสฟานไดแม่งทำได้ดีกับทุกอย่างแล้วสถิติการจ่ายบอลมันก็ บ่งบอกอีกแล้วนะครับว่าฟานไดจ่ายบอลดีขนาดไหนซึ่งอันนี้นับในพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมนะครับก็ ฟานไดณตอนนี้นะครับทำแอสซิสต์ไป2แอสซิสต์ด้วยการจ่ายบอลนะ key pass ต่อเกมหมายถึงการโยนบอลนะครับ 0.6 จ่ายบอล ในเกมต่อเกมนั้นๆนะครับจ่ายไป71ครั้งแล้วทุกคนรู้ไหมว่าการจ่ายบอล71ครั้งของฟานไดในเกมนั้นๆเนี่ย จ่ายบอลสำเร็จไปเท่าไหร่ จ่ายบอลสำเร็จไป 91.7 ไอ้เอ้ยกูถามหน่อย คือลูกพี่ฟานไดคือมึงจะไม่จ่ายพลาดเลยเหรอวะ โอเครู้แหละว่าเป็นกองหลังเป็นตัวสุดท้ายเป็นตัวเกือบแบบสุดท้ายอะ แต่ เวลาการมึงโยนบอลยาวให้ปีกให้ซาร่าให้โจต้าให้นูนเยสให้โซบอสไลให้เทนเปลี่ยนฝั่งคือมึงจะเป็นคนที่จ่ายบอลไม่พลาดเลยเหรอวะ 91.7 อะคือแบบแม่งแทบจะไม่จ่ายบอลพลาดเลยนะเว้ย โอ้โหนี่คือความเทพของฟานไดในการจ่ายบอลทั้งหมดทั้งมวลนะครับโอ้โหคือแบบ เหมือนมึงแบบจับบอลแล้วแบบ คล้ายๆเอามือขว้างไปหาฝ่ายตรงข้ามแบบโคตรแม่นอะแต่นี่มันใช้เท้าไงทุกคนคือแบบเทพไม่รู้จะเทพยังไงนะครับสำหรับการจ่ายบอลนะครับนี่คือฟานไดอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะพูดคุยคือการจ่ายบอลที่โคตรเทพของเจ้าตัวนะครับโอ้โหถือว่าเรื่องนี้ก็โหดจริงๆนะสถิติมันบ่งบอกทุกอย่างนะครับคือเราปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วนะ สุดท้ายคืออะไร สุดท้ายคือฟานไดเนี่ยมีความเป็นผู้นำโคตรสูง เรื่องนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าฟานไดณตอนนี้ก็ได้เป็นกัปตันทีมของลิเวอร์พูลโดยชัดเจนโดยสิ้นเชิงแล้วและความเป็นผู้นำของฟานไดนี่แหละไม่ว่าจะเป็นการจัดระเบียบเกมรับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดระเบียบเกมรับในการฝ่ายตรงข้ามได้เปิดมุมซ้ายเปิดมุมขวาการจัดระเบียบ ตั้งเกมแผงล้ำหน้าก็คือตั้งแบบเขาเรียกว่าอะไรวะตั้งแบบแผงล้ำหน้าคือแบบ ให้กองหลังดันสูงอะไรแบบนี้ฟานไดแม่งส่วนมากนะคือผมเห็นในเกมเนี่ยฟานไดแม่งเป็นคน สั่งการเกือบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสั่งการซิมิคาร์ดการสั่งการเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนการสั่งการ ลูกตั้งเตะลูกที่แบบเป็นกำแพงสูงไม่ว่าจะเป็นการสั่งการโซบอสไลเอนโดกักโปฟานไดสั่งทุกๆอย่างและการเล่นบอลกับมาติปเนี่ย ฟานไดแม่งดูเหมือนจะทำได้ดีและเข้าใจกับเพื่อน ไม่ใช่แค่มาติปอย่างเดียวนะเอนโดกักโปทิมิคาร์ดโซบอสไลเทนนูนเยสโจตาซาร่าและที่สำคัญที่สุดตัวสุดท้าย ประตูของเราพี่หมีอลิซอนเบเกอร์ฟานไดก็มีความเข้าใจดีนี่แหละคือความเป็นผู้นำและความเข้าใจในเกมสูงซึ่งนี่แหละคือคุณสมบัติของฟานได ที่มันจะทำให้ลิเวอร์พูลมีความดุดันมากขึ้น และมีความทะเยอทะยานในการเล่นเกมรับมากขึ้นของฟานไดที่มีความเป็นผู้นำนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของเรื่องราวของฟานไดที่ตอนนี้ฟอร์มถ้าให้ผมพูดจริงๆนะ คือผมเป็นแฟนบอลเชลซีเนี่ยคือผมดูแล้วแบบรู้ออกเลยนะครับว่าตอนนี้ฟานไดเป็นกองหลังที่ top ของพรีเมียร์ลีก top 3เลยอะผมให้แค่นี้แหละ คือนี่กูไม่ได้จะอวยนะคือนี้คือความคิดของผมเองไม่รู้แหละว่าทุกคนคิดเห็นต่างกันอย่างไรแต่ความคิดของผมผมมองว่าฟานไดคือกองหลัง top 3ของพรีเมียร์ลีกณตอนนี้ที่ พูดได้เต็มปากประมาณนี้นะครับก็ ใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลหรือว่าเป็นแฟนทีมอื่นๆก็ได้ใครอยากมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยคือผมอยากรู้ความคิดเห็นของทุกๆคนนะครับก็รออ่านอยู่นะครับทุกคนครับก็นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของฟานไดโคตรเทพกับลิเวอร์พูลฟอร์มโคตรเด่นนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับสำหรับนี้คันปากฟุตบอลขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับฟานได ที่กลับมาเทพเหมือนเดิมโคตรกองหลังกำแพงหินขอบคุณครับบ๊ายบาย